กี้เมื่อกี้โดนโทรเข้านะคะ ก็เลยขอมีเป็นคลิปวิดีโอคลิปที่สองนะคะอ่ะแม่นางผู้โชคดีนะคะนางสิบสองนางตอบมาคือ มายังอ่าชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเปาค่ะ
นางมีโบเหมือนกันนะจ๊ะชื่อน้องเปาใช่ไหม
ค่ะ
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบค่ะ
ว้า
จะหนีไปไหน
ยี่สิบไม่เป็นไรต่างกันแค่ห้าปีอ่าจะถามหน่อยว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเลล่าอะไรบ้าง
หน้าเด็กมากอะ ใช้ เอ เอช เอ Ampoula Bright ค่ะ
จ้ะ
ตัวสีฟ้า
อ๋อ เอช เอ สีฟ้านะคะ ถ้าใช้แล้วจะหน้าเด้งอย่างนี้
มากๆอ่ะ ลองเอาเหรียญมาแบบ
ลองลองเอาเหรียญมาอะไรนะ
เหรียญมาโยนนะ
เอาเหรียญมาโยน
เด้งเลยอ๋อ
ก็คือก็คือจริงๆแล้วเป็นวิธีการทำมาหากินนะคะให้เอาเหรียญมาโยนใส่นะคะแล้วก็จะเก็บสะสมอะไรอย่างนี้ยังอ่ะขอสามคำให้กับเลล่า
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ได้ค่ะ เลิศมากอ่ะ
เลิศมากอ่ะอ่ะขออีกสามคำให้หญิงแย้
ชีแซ่บมาก
แซ่บได้ชิมแล้วหรือยังอ่ะเลียโชว์ท่านผู้ชมยัง อย่านะแต่นางมีน้ำใจมากเลยนะคะ สั่งให้เปิดก๊อกน้ำหลายรอบนะคะ ขอบคุณมาก The best นะคะอ่ะดูท่านท่านถัดมานะคะ ผู้โชคดีนางถัดมา
โอ้ยเตี้ยมาก
นางคนนี้มีเข่านะจ๊ะ
ค่ะ
มีใคร มีคนอื่นมีเขา
ไม่ค่ะโดนสวมเขา
โดนสวมเขามาอ่ะชื่ออะไร
ชื่อแต้วค่ะ
หญิงแต้วนะจ๊ะ วันนี้หญิงแต้วหญิงแย้ขอสามคำให้กับเลลา
ใช้ดีจริงค่ะ
ใช่โอ้ย นี่สงสัยได้ที่หนึ่งแน่เลยนะคะ ถ้ามีการประกวดรอบต่อไป อ่ะขอสามคำให้หญิงแย้
เป๊ะทุกส่วนค่ะ
เป๊ะทุกส่วนนี่นางคิดนานหรือเปล่านี่คิดนานไหม
ไม่ค่ะก็พี่แกเป๊ะทุกส่วนเลยหุ่นก็เป๊ะหน้าก็เป๊ะอ่ะ
จริงเหรอ หุ่นก็เป๊ะหน้าก็เป๊ะขอบคุณ
อืมนิสัยเป๊ะด้วย
The best มากๆเลยนะคะคนนี้อ่ะให้เลล่าพิจารณาเป็นอย่างดีนะคะเผื่อจะส่งสินค้าไปให้ใช้ฟรีนะคะ
ค่ะ
โอเคบ๊ายบายอ่ะนางถัดมาใครยังไม่ได้ถ่ายบ้าง เฮ้ยไม่ได้ต้องถ่ายทุกคนนะคะ
มาเอาเองเอาเอง
มามาน้องมิ้นสมินตี้นะคะอันนี้เป็นน้องรักเลย
ยังไม่ถามชื่อเลย
เอาเหรออันนี้ชื่ออะไรคะ
สมินตี
ใครอยากรู้บ้างนางชื่อสมินตี้นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเห็นมาโผล่ในอินสตาแกรมของหญิงแย้นะคะก็ทักทายนางได้นะคะวันนี้นางจะสวยเป็นพิเศษ ขอบตาคล้ำไม่ได้นอน อ่ะขอสามคำให้เลล่า
วิลืมเมื่อกี้คิดว่า
คำลืม อ้าวตายแล้วนางลืมนะจ๊ะไม่เป็นไรโบ
อ่าโอเคเอาใหม่
โบเราจะคล้ายๆกันนะสังเกตดูได้แต่ของเราจะเป็นสีขาวบริสุทธิ์ได้ค่ะขอสามคำให้เลล่าค่ะ
เอาใหม่พี่พี่ถามมิ้นใหม่ The best อ่ะ
The best อะ โอเคขอสามคำให้กับหญิงแย้ What the girl girl นะคะเป็นชนีที่น่าสงสัยไม่ใช่ชนีมหัศจรรย์นะ Wonder ในที่นี้แปลว่าน่าสงสัยนะจ๊ะอ่ะโอเคขอบคุณมากเลยนะน้องมิน บ๊ายบายอ่ะนางถัดมาใครจะเป็น volunteer volunteer มาเลยค่ะ ชื่ออะไร
ชื่อเมย์ค่ะ
หญิงเมย์นะคะเป็นเมย์ไหนดิเมนี่หรือว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เมนั่นเมนี่
เอาอะไรก็ได้ เมเม่
เมเน่อ่ะโอเคเราตั้งชื่อให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
โอเควันนี้ขอสามคำให้เลล่า
อ่าสามคำคุ้มสวยเป๊ะ
อืม คุ้มสวยเป๊ะ ขออีกรอบได้ปะ
คุ้มสวยเป๊ะ
หน้านางออกอาการมากเลยนะคะถ้าฉีดโบท็อกซ์ทำไม่ได้โอเคขอสามคำให้หญิงแย้
สวยเกินไป
สวยเกิน อันนี้ออกแนวอิจฉาหรือเปล่าวะ ออกแนวอิจฉากันนะคะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าโอเคยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับสามคำอันมีค่าสำหรับหญิงแย้และเลล่าจ้ะอ่ะ
ค่ะค่ะ
ถัดมาค่ะใครรู้ตัวเดินเข้ามาใกล้ๆเลยนะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อไมมินค่ะ
ไม่ได้นะเธอต้องอยู่หน้าฉัน
โอ้ยไม่ได้
<laughs> ขี้โกงตลอดนะตั้งแต่มานี่ก็แบบว่าถ่ายรูปเวลาถ่ายรูปก็มาหลบอยู่ข้างหลังผมแย้นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งแย้เสียใจมากเอาไม่เป็นไรน้องไมมินท์ไมมินท์มินท์ของฉันแปลเป็นไทยว่าน้องสารแหน่
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ล้อเล่นนะอ่ะขอสามคำให้เลล่า
I love it
I love it I love you ดีกว่าปะ
I love you ก็ได้ค่ะ
เออ I I love you เอาใหม่เอาใหม่
I love you
เลล่าโอเคอ่ะขอสามคำให้กับหญิงแย้
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะคำนี้ยังไม่เสื่อมคลายนะคะความนิยมยังรุนแรงอยู่นะคะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องไมมินด้วยค่ะ ตบให้เต็งคนเดียวนะคะไปเลยไปไป อ่ะยังมีนางไหนที่ยังไม่โดนอีกบ้าง
โดนแล้วทุกนาง
นะโอ้โดนแล้วทุกอุ้ยมีคนบอกว่าโดนแล้วทุกนางนะคะ
โดนถ่าย
โดนหายแล้วทุกนางนะคะอ่ะมามา ครบแน่นสุดในสามโลกนางชื่ออะไรคะ
ชื่อคิวตี้
น้องคิวตี้นะคะน้องคิวตี้วันนี้เป็นไงบ้างพกพาความมั่นใจในการถ่ายแบบกับหญิงแย้มามากน้อยแค่ไหน
มากสุดเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เลิศเท่าพี่หญิงแล้วค่ะ
เพราะว่าอะไรนะ
เดี๋ยวจะไม่เลิศเท่าพี่หญิง
เดี๋ยวจะไม่เลิศเท่าพี่หญิงแย้นะคะแต่ดูทุกคนจะเรียกแย้ว่าพี่กันหมดเลยก็ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากสำหรับการหยิบยื่นความแก่ให้นะคะแต่แย้ก็โอเคถึงจะแก่แล้วก็ยังแซ่บเวอร์อยู่นะคะขอสามคำให้เลล่าจ้ะ
สวยเนียนนานค่ะ
สวยเนี่ยนะเหมือนพวกเหมือนพวกอะไรนะโฆษณาครีมบำรุงผิวสมัยโบราณอะ
นานจริงๆค่ะนี่
สวยเนียนนาน
ยังยังไม่หลุดเลยนะคะเนี่ยแบบว่ายังเนียนอยู่
อ๋อเหรอ เออจริงเพราะว่าแย้เข้ามาถึงแบบทุกคนแบบว่าโบกครีมตัววับกันมันมากนะคะ
ยังวิ้งอยู่เลยนะคะ มีสามตัวนะคะ โบกจัดเต็มสามตัว
<laughs> นางบอกนะเอามีสีอะไรบ้างสามตัว
มีสีส้ม สีม่วงและก็ชมพู
อย่าบอกสีฟ้านะตีเลยนะเออโอเคได้ได้อะขอสามคำให้กับหญิงแย้
สวย อือหือ
<laughs> มันเป็นคำยังไงเนี่ยสวยอื้อหือนะ
อือหืออย่างนี้นะคะ ต้อง
อื้อแปลว่าเยอะ
อืออย่างนี้ค่ะ
พอแล้วว่าฉันเสียใจเดี๋ยวฉันจะลงไปเก็บตัวเองในถังขยะก่อนนะคะบ๊ายบาย ยังยังมีนางใดที่ยังไม่ได้ถ่ายบ้าง มาคุณน้องคุณน้องวันนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นางเป็นนางแมวนะคะ <laughs> นางนางแมวไม่ใช่ยั่วสวัสดนะแต่เป็นนางแมวยั่วประหลาด นางมาแบบประหลาดเฮ้ยแต่น่ารักมากเลยอ่ะฉันอยากจะขโมย
อยู่กับพี่หญิงแย้แล้วดำ
อยู่กับพี่หญิงแย้แล้วดำ
เฮ้ย
เป็นเป็นเกาหลีใช่ไหมดำจังแก เออโอเคเอาขอสามคำยังยังไม่ได้ถามชื่อเลยชื่ออะไร
ชื่อปอค่ะ
ชื่อหญิงปอนะคะ
ใช่แล้ว
มีคำต่อท้ายไหม
ไม่มี
ปอปี้ ปอลี่ ไม่มี ต้องคิดได้แล้วนะ
โอลี่
เราจะได้เหมือนหญิงแย้ unique นะคะ โอเค อ่ะ ขอสามคำให้กับเลล่า
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เราต้องขยายความนิดนึง เราให้โอกาสอีกรอบหนึ่งสามคำให้กับเลล่า
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ขอแรงกว่านี้ได้ป่ะ
ไม่เอา
เฮ้ยมันเจ๋งมากเลยอ่ะ
อันนี้เกินไม่ได้แล้วนะอ่ะเอาไปเอาไปว่าเดี๋ยวขอสามคำให้กับหญิงแย้
ไม่ได้แล้ว ไอดอลเลย
ไอดอลเลยอ่ะเมื่อกี้มีมีน้องบอกว่าไอดอลใครใครพูดไอดอล
ใครหรอ
อีตัวตัวแรงนี่อีกแล้วนะคะ ตัวแรง เรามีตัวแรงอ่ะขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ สาวๆด้านหลังตรงนี้ ที่วันนี้มาร่วมกิจกรรม เลล่านางสิบสองแต่สรุปว่ากลายเป็นสิบสามนะจ๊ะรวมหญิงแย้เข้าไปกลายเป็นสิบสามนาง <laughs> แล้วก็สำหรับท่านใดที่พลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้ไปนะคะเรา ไม่ต้องเสียใจกันไป เพราะว่าทางเลล่าเนี่ยยังมีกิจกรรมดีๆอีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะคะ ให้เราได้ร่วมสนุกกัน ดังนั้นอย่าลืมนะคะ follow social cam ของหญิงแย้ และก็อย่าลืม follow Instagram ของหญิงแย้ด้วย Instagram ของแย้คือ y a e underscore u u n w s
โอ้ไข่
ปะ อืม อ่ะ
อ่ะ